บอลยูโร สองพันยี่สิบ ผลบอลยูโร สองพันยี่สิบ เมื่อคืนนี้และโปรแกรมการแข่งขันบอลยูโร ตารางคะแนนบอลยูโร การแข่งขันในกลุ่มนัดที่สอง ประจำวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ผลบอลยูโรการแข่งขันในกลุ่มนัดที่สอง ฟินแลนด์พบรัสเซียพ่ายรัสเซีย ศูนย์หนึ่ง ตุรกีพบเวลส์พ่ายเวลส์ไป ศูนย์สอง อิตาลีชนะสวิตเซอร์แลนด์ สามศูนย์ ยูเครนชนะนอร์ทมาซิโดเนีย สองหนึ่ง เดนมาร์กแพ้เบลเยียม หนึ่งสอง เนเธอร์แลนด์ชนะออสเตรีย สองศูนย์
สวีเดนชนะสโลวาเกีย หนึ่งศูนย์ โครเอเชียเสมอสาธารณรัฐเช็ก หนึ่งหนึ่ง อังกฤษเสมอสกอตแลนด์ ศูนย์ศูนย์ ฮังการีพบฝรั่งเศส วันนี้ สองทุ่ม
โปรตุเกสพบเยอรมนี เสาร์ที่ สิบเก้า เวลา ห้าทุ่ม สเปนพบโปแลนด์ วันอาทิตย์เวลาตีสอง ตารางคะแนนกลุ่ม เอ อันดับหนึ่ง อิตาลีแข่งสองชนะสอง หกแต้ม อันดับสอง เวลส์แข่งสองชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง สี่แต้ม อันดับสาม สวิตเซอร์แลนด์แข่งสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง หนึ่งแต้ม อันดับสี่ ตุรกีแข่งสองแพ้สอง ศูนย์แต้ม
ตารางคะแนนกลุ่ม บี อันดับหนึ่งเบลเยียมแข่งสองชนะสอง หกแต้ม อันดับสองรัสเซียแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง สามแต้ม อันดับสามฟินแลนด์แข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง สามแต้ม อันดับสี่เดนมาร์กแข่งสองแพ้สอง ตารางคะแนนกลุ่ม ซี อันดับที่หนึ่งเนเธอร์แลนด์แข่งสองชนะสอง หกแต้ม อันดับสองยูเครนแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง สามแต้ม อันดับสามออสเตรียแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง สามแต้ม อันดับสี่นอร์ทมาซิโดเนียแข่งสองแพ้สอง ศูนย์แต้มครับ
ตารางคะแนนกลุ่ม ดี อันดับหนึ่งสาธารณรัฐเช็กแข่งสองชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง สี่แต้ม อันดับสองอังกฤษแข่งสองชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง สี่แต้ม อันดับสามโครเอเชียแข่งสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง หนึ่งแต้ม อันดับสี่สกอตแลนด์แข่งสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง หนึ่งแต้ม ตารางคะแนนกลุ่ม อี อันดับหนึ่งสวีเดนแข่งสองชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง สี่แต้ม อันดับสองสโลวาเกียแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง สามแต้ม อันดับสามสเปนแข่งหนึ่งเสมอหนึ่ง หนึ่งแต้ม อันดับสี่โปแลนด์แข่งหนึ่งแพ้หนึ่ง ศูนย์แต้ม
ตารางคะแนนกลุ่ม เอฟ อันดับหนึ่งโปรตุเกสแข่งหนึ่งชนะหนึ่ง สามแต้ม อันดับสองฝรั่งเศสแข่งหนึ่งชนะหนึ่ง สามแต้ม อันดับสามเยอรมันแข่งหนึ่งแพ้หนึ่ง ศูนย์แต้ม อันดับสี่ฮังการีแข่งหนึ่งแพ้หนึ่ง ศูนย์แต้มครับ